สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Asia Morning นะครับจะเห็นได้ว่ารายการนี้เนี่ยพบพิธีกรแปลกหน้าแปลกตามากมายนะครับและแน่นอนนะครับเวทีตรงนี้เปิดให้โอกาสให้สำหรับคนที่มีความสนใจในการเป็นพิธีกรนะครับจะเห็นได้จากด้านหลังของผมนั่นเลยนะครับก็คือโครงการสร้างดาวก้าวสู่ศิลปินไทยนั่นเองนะครับและเรียกได้ว่านะครับที่นี่รายการนี้นะครับนอกจากเปิดโอกาสให้กับคนที่มีความสนใจแล้วนะครับยังมีการท่องเที่ยวที่จะนำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกด้วยนะครับจะเป็นยังไงจะเป็นที่ไหนผมว่าไปตามชมกันเลยดีกว่าครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ไอก็พาท่านผู้ชมไปชมงานมหกรรมพืชสวนโลกกันแล้ว แล้ววันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เห็นบรรยากาศคึกคักแบบนี้ท่านผู้ชมคงจะเดาออกใช่ไหมล่ะคะว่าที่นี่คือที่ไหน แน่นอนค่ะ ที่นี่ก็คือไนท์บาซ่าค่ะไนท์บาซ่าเนี่ยถือได้ว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งยามค่ำคืนนะคะ ตั้งอยู่ถนนช้างคานค่ะ มีสินค้าหลากหลายให้เลือกซื้อ ทั้งเสื้อผ้ารองเท้านะคะ เครื่องประดับของตกแต่งสินค้าพื้นเมือง เครื่องเงิน ไม้แกะสลัก และก็ร้านอาหารมากมาย ให้ท่านผู้ชมได้เลือกรับประทานกันนะคะ ร้านค้าของที่นี้นะคะ จะเริ่มตั้งขายตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะคะ เอาละค่ะ ไอขอแวะไปช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งแล้วเจอกันค่ะ
Thinking of. Don't stop thinking of me. Don't make me feel this way. Come on over here and love me. You know what I want you to say. Don't be cruel to a heart that's true. Why should we be apart? I really love you, baby, cross my heart. Let's walk up to the preacher and let us say I do. Then you'll know you'll have me, and I know that I'll have you. Don't be cruel to a heart that's true. I don't want no other love. Oh, baby, it's just you and
Hi, we are from Malaysia. I'm Shan.
Khabar?
Apa khabar?
Rachel.
Mei.
Xiao Feng.
Okay, this is our first night in Chiang Mai, and here is the night bazaar. So basically, we quite like it here because the souvenir here and the art and craft things is quite interesting. Like I bought a notebook. What you bought?
Pool table, mini pool table.
Some crafting also, handcraft.
Yeah.
Yeah.
Yeah, same. Not yet.
<laughs> So we are quite looking forward to like just go.
ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังชมงานไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ 36 จังหวัดเชียงใหม่ ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 36 แล้วนะคะ แล้วก็ภายในงานก็มีการจัดประกวดต่างๆ มากมายนะคะ ตกแต่งรถบุพาชาติสวยงามนะคะ จังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้จัดนะคะ เราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ได้มาถือป้ายนะคะ แก่อำเภอสารภีนะคะคอนเซปต์ของอำเภอเรานะคะก็ กล่าวถึง เวียงกุมกามนะคะ เมืองโบราณบ้านสารภีนะคะ ก็วันก็เป็นสัญลักษณ์อย่างยิ่งนะคะ ก็เกี่ยวกับอำเภอสารภีค่ะ ก็เวียงกุมกามนี้ก็เป็นเมืองโบราณนะคะ มาตั้งแต่อดีต แล้วค่ะ ก็อยากให้เวียงกุมกามนี้ คงชื่ออนุรักษ์ไว้กับอำเภอสารภีต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี
โอ้
คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริงๆ
ตลอดเวลาหรือเปล่า
แน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ
ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน
เข้านอนเร็วๆทุกคืน
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
Oh babe
Na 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 na
Na na na na
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมะลิ แล้วก็ นี่เป็นเพื่อนฉันนันนิโคล เราอยู่ที่เชียงใหม่ เรา อยู่มัธยมปลาย ที่โรงเรียนนานาชาติเกรด แล้วก็เรามา ถ่ายรูปเล่นค่ะ แล้วก็ ชอบประเทศไทย ประเทศไทยเป็นบ้านของฉัน ก็บอกว่าเป็นคนไทยในใจค่ะ
Hi, my name's Nicole, and I'm 16, and I go to Grace International School here, and Thailand's my home, so I love it here. And we're here at the festival to take pictures.
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันให้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึง กัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
และนี่ก็เป็นงานเปิดตัวหนังสือการเดินทางที่ว่างเปล่าค่ะ ของคุณอนัญญาเที่ยงแท้นะคะ นักสัมภาษณ์และก็เป็นพิธีกรบันทึกเมืองไทยทางททบ 5 นะคะ เนื้อเรื่องของหนังสือเล่มนี้จะเป็นยังไง และเป็นไปในทิศทางไหน มีรายละเอียดยังไงบ้าง ไปฟังพี่ปุ้มอนัญญากันเลยดีกว่าค่ะ
หนังสือเล่มนี้นะคะก็คือหนังสือการเดินทางที่ว่างเปล่าค่ะ เป็นหนังสือที่อ่านแล้วนะคะปุ้มมั่นใจว่าคุณผู้อ่านทุกท่านเนี่ยนะคะ จะได้ออกเดินทางอย่างมีความสุขจึงไม่ได้หมายความว่าต้องเดินทางไปวัดอย่างเดียวนะคะ เดินทางไปไหนก็ได้ แต่ขอให้เดินทางอย่างมีความสุข ขอให้เดินทางอย่างมีสติ ขอให้เดินทางอย่างที่ไม่ยึดติดไม่คาดหวังว่าเราไปแล้วเราจะต้องเจอไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น แต่ว่าไปแล้วเนี่ยเราได้ความสุขกลับมาบ้าน ไปแล้วเราได้แง่คิดกลับมาบ้าน ไปแล้วเราได้รู้ว่าชีวิตแท้ที่จริงแล้วของเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ การเดินทางที่ว่างเปล่านะคะ รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะนำมอบถวายพระพุทธองค์เป็นการกุศลค่ะ สร้างวิหารนะคะที่ปิยโตดกธรรมสถานลำพูน แล้วก็สร้างห้องปฏิบัติธรรมค่ะ ที่วัดป่าวชิระบรรพตจังหวัดชลบุรีนะคะ ถวายพระที่ท่านอาพาธและก็ถวายเป็นทุนการศึกษาให้แด่สามเณรที่วัดธุระกันดารค่ะ ขอให้ทุกท่านช่วยกันซื้อด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ
และนี่ก็คือร้านวนสนันนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนเชียงใหม่ลำปางนะคะ เป็นร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปจากเกษตรค่ะ เป็นผลิตผลพื้นเมืองจากธรรมชาติ ตามฤดูกาลของชาวเขานะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีสินค้าโอท็อปอีกมากมายที่ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหาไปเป็นของฝากอีกด้วยค่ะ
ได้พบได้เจอ รักเธอกว่าใคร แต่ถูกเธอทำให้ใจสลายนั่นแหละมันจึงได้รู้ เจ็บอยู่สมั่งอะไรสมั่งสักครั้งให้พอได้จำจนตายได้เจ็บลึกๆได้ฝึกทำใจหัดลืมคนที่ใจดำเจ็บอยู่สมั่ง
Back again this time. It's been a while. Yeah, yo.
ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพ่อเลี้ยงหมื่นนะครับ บ้านพ่อเลี้ยงหมื่นจะเป็น สถานที่ที่ใช้ ทำงานพวกเครื่องปั้นดินเผานะครับผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาสำหรับส่งขายต่างประเทศแล้วก็ สั่งงานตามออเดอร์ของลูกค้านะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยจะมีเนื้อที่หลายร้อยไร่นะครับทางเจ้าของสถานที่ก็จัดให้เป็น ที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับจะมีการปลูกไม้พันธุ์ต่างๆซึ่งเป็นไม้หายากเป็นไม้ในวรรณคดีนะครับแล้วก็มีการจัดสวนให้เป็นสวนของลักษณะของสวนของประเทศเขมรนะครับศิลปะแบบเขมรแล้วก็ศิลปะแบบศรีวิชัยนะครับอย่างซุ้มประตูด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นี่เป็นศิลปะแบบเขมรนะครับตรงนี้เป็นลักษณะของศิลปะแบบเขมรนะครับก็จะมี หน้าบันนะครับมีหน้าบันแล้วก็มีทับหลังนะครับทับหลังก็คือตรงบริเวณที่เป็นรูปของยักษ์คลายอุบะนะครับนั่งอยู่ใต้ฐานของ พระพรหมนะครับนะฮะซึ่งยักษ์ตัวนี้คือหน้ากาศนะฮะยักษ์หน้ากาศนะครับด้านในก็จะเป็นเทวรูปของเทพเจ้าต่างๆในศิลปะของเขมรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นงานเครื่องปั้นดินเผาศิลปะของฝีมือช่างลำพูนนะครับ
เธอเป็นคนที่คุยสนุกเป็นอะไรที่ดูสะดุด ใครไม่อยากจะอยู่ใกล้เธอ
その寂しさバカみたい嘘つき街苦しく死ぬほど drive me crazy. You look at me, you look at him, it's where you gonna run.
一番 Let me be your number one.
เธอไม่เหงาหรอกอย่าบอกว่าเหงาเลยแค่ยืนอยู่เฉยๆใครต่อใครยังไว้วันเจตนาที่พูดอย่างนั้นให้ใจฉันสั่นนี่เธอสนุกหรอถ้าเธอแค่เหงาปากอย่าหลอกคนเหงาใจอาจเป็นผู้โชคร้ายเหงาไปก็เพราะเธออยู่ดีๆก็ดีกว่าเยอะฉันว่ายังเธอเชื่อยังเหงา
너 왜 자꾸 왜 이러니? 외로운 내 마음을 왜 이렇게 가지고 노니? 너는 그저 살짝 눈웃음을 날리기만 해도 많은 남자들이 마음녹아버리는 걸. 너 같은 여자는 외롭.
สวัสดีค่ะ ชื่อเมธินีใหม่วันนะคะ เป็นผู้จัดการของสวนไม้ไทยบ้านเพลียงหมื่นค่ะ ก็บ้านสวนไม้ไทยบ้านเพลียงหมื่นนะคะ ก็แต่เดิมเนี่ยจะเป็นโรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ซึ่งเราได้ขุด นำดินของจังหวัดลำพูนขึ้นมาใช้เป็นทำเป็นเครื่องปั้นดินเผาอะนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 200 ไร่นะคะ ต่อมานะคะก็มีพื้นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ประกอบด้วยที่ว่าคุณพ่อเนี่ยชอบ เรื่องต้นไม้แล้วก็ศิลปะ ทางด้าน ประเทศเขมร พม่า แล้วก็เล็งเห็นว่าเราเนี่ยทำธุรกิจในจังหวัดลำพูน ซึ่งก็เป็นพื้นที่ของเมืองหริภุญชัยเมืองเก่าแก่นะคะ ซึ่ง มีอายุประมาณ 1,400 ปีนะคะ ก็คุณพ่อก็เริ่มที่จะนำสินค้าที่เราส่งออกนำมา เรียกนำมาตกแต่ง เป็นสวนคล้ายๆกับว่าเป็นลานโชว์งานศิลปะของ ประเทศต่างๆ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีสี่โซนนะคะ ก็จะมี โซนของหริภุญชัย ล้านนาศรีวิชัย แล้วก็เขมร ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นโซนของประเทศเขมรค่ะ เจ้าของนะคะก็จะชื่อคุณสุทธิพงษ์ไหมวันหรือว่าคุณแดงนะคะ
Back again this time. It's been a while. Yeah, yo.
Yeah. เพียงแค่เธอจะอยากโทรหาใคร คงจำได้ทุกเวลา เพียงแค่เธอจะแอบส่งสายตา ใครๆก็พร้อมดูแล หรือมัน ไม่จริง เธอเป็นคนที่คุยสนุกเป็นอะไรที่ดูสะดุด ใครไม่อยากจะอยู่ใกล้เธอ ก็แฟนจะมีตั้งเยอะมาพูดว่าเหงากับฉันทำไมอย่างเธอน่ะเรียกว่าเหงาแล้วนี่ฉันเรียกว่าอะไรว่าใจยังไงไม่รู้ที่โดนเธอบริหารเสน่ห์
พูดอะไรไม่รู้ you know what to say.
อย่างเธอไม่เหงาหรอกอย่าบอกว่าเหงาเลยแค่ยืนอยู่เฉยๆใครต่อใครยังไว้วันเจตนาที่พูดอย่างนั้นให้ใจฉัน
Well, you can walk out on me tonight if you think that it ain't feeling right. But darling, there ain't no getting over me. Well, you can say that you need to be free, but there ain't no place that I won't be. Sweet darling, there ain't no getting over me. I'll be the
และที่นี่นะคะก็จะเป็นสถานที่สุดท้ายนะคะ ที่แอนจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวในวันนี้นะคะ ที่นี่ก็คือวัดพระธาตุหิริภุญชัยวรมหาวิหารค่ะ ตั้งอยู่จังหวัดลำพูน และก็สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 17 ในรัชสมัยของพญาทิตยราชนะคะ กษัตริย์แห่งราชวงศ์จามเทวีวงศ์ค่ะ โดยที่แห่งนี้เนี่ยเคยเป็นพระราชฐานของพระองค์ ซึ่งพระราชทานอุทิศถวายให้เป็นวัดพระธาตุนะคะ เพื่อเป็นพุทธบูชา หลังจากที่พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยได้ปรากฏให้พระองค์ได้ทอดพระเนตรในบริเวณแห่งนี้นะคะ และก็พระธาตุหิริภุญชัยเนี่ยเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดปีระกานะคะ และก็มีความเชื่อที่ว่าหากมาสักการะบูชาจะประสบโชคลาภและก็เป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มากราบไหว้อีกด้วยล่ะค่ะ
I'll be the face that you see in a crowd. I'll be the times that you cry out loud. I'll be the smile when there's no one around. I'll be the book that you just can't put down. So you can walk out on me tonight if you think that it ain't feeling right. But darling, there ain't no getting over me. You'll see, sweet darling, there ain't no getting over me. No, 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 darling, there ain't no getting over me. No, darling, there ain't no getting over me.
หลังจากที่ไอ้พาท่านผู้ชมเนี่ยไหว้พระธาตุฮิริกุลชัยเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอ้ก็ขอพาท่านผู้ชม แวะข้ามไปที่ฝั่งตรงข้ามของวัดพระธาตุนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ จะมีสินค้าโอท็อปและก็ของฝากของที่ระลึกจังหวัดลำพูนให้เลือกมากมายเลยค่ะ และทีนี้ทริปเชียงใหม่บนรถไฟที่สุดแสนจะหรรษาของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและก็การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยก็สิ้นสุดลงแล้ว อาทิตย์หน้าไอจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหน ไปติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นกาดหัวมุง ของจังหวัดลำพูน มีสินค้าโอท็อปมีทั้งหมดนี่มี54ร้าน แล้วก็
อืม
อยู่หน้าวัดพระธาตุหริภุญชัย ร้านเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึงประมาณ6โมงเย็นนะคะ
อ๋อครับ
เปิดทุกวัน
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ
ก็มี หลากหลายค่ะ ก็มีชาวต่างชาติก็มี ชาวไทยก็มี
อืม
สวัสดีค่ะดิฉันเป็น ในนามของตัวแทนของกองตลาดภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝ่ายภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ครั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดทริปพานักท่องเที่ยวเดินทางโดยรถตู้นอนปรับอากาศ เดินทางไปเที่ยวทางภาคเหนือ เราเน้นที่จะเดินทางไปชม งานพืชสวนโลก นะคะ แล้วก็งานแห่ ขบวนรถบุปผชาติค่ะ ครั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้พาท่านมาเที่ยวภาคเหนือ แล้วก็ครั้งต่อไปนี้จะมีทริปพานักท่องเที่ยวเดินทางโดยรถ รถไฟไปเที่ยวที่ภาค กลางบ้างนะคะ โดยการพาท่านไปเที่ยวเมืองเก่าที่อยุธยาค่ะจะเชิญชวนท่านให้ สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 1672 ค่ะ หรือท่านจะสอบถามได้ที่เบอร์ของการรถไฟ 1690 ก็ได้นะคะ
เที่ยวรถไฟคึกคืนเศรษฐกิจไทยคึกคัก นั่งรถไฟไปเยือนถิ่นอารยธรรม มหัศจรรย์อีสานใต้ เชิญพบกับความงดงามของวิถีชีวิตผู้คนบนดินแดนแห่งทุ่งกุลาร้องไห้ ชมความอลังการของแหล่งอารยธรรมโบราณของปราสาทหิน ทริปนี้ออกเดินทางระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 มีนาคม 2555 สอบถามรายละเอียดได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย 1672 และสายด่วนรถไฟ 1690 แล้วเจอกัน ก่อนที่รายการของเราจะจบลงนะคะ ไอขอพาท่านผู้ชมไปชิมอาหารอร่อยๆกันก่อน ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นก็คือร้านอาหารลาแมนนั่นเองค่ะ ร้านอาหารลาแมนนะคะ ตั้งอยู่บนเขาตะเกียบ และก็ถือได้ว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในหัวหิน มองเห็นทะเล บรรยากาศร่มรื่น และมีหินกบยักษ์ธรรมชาติให้ได้ชมกัน มีเมนูอาหารหลากหลายให้เลือกชิม ทั้งอาหารไทย จีน ซีฟู้ด ซีฟู้ดก็อาทิเช่น ปลาเก๋านึ่งมะนาว ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน รวมมิตรทะเลเผา เห็ดหอมน้ำแดง และก็กุ้งแช่บ๊วยทอด ราดน้ำมะขาม ที่นี่นะคะ สามารถรองรับลูกค้าได้ประมาณ 400-500 ที่นั่ง จอดรถได้มากกว่า 300 คัน นอกจากนี้นะคะ ยังมีวงดนตรีและนักร้องมาขับกล่อมเรียกน้ำย่อยอีกด้วยล่ะค่ะ
หากเป็นความรักเป็นรักที่ซื่อตรง ทุกสิ่งจะคงนิรันดร์
ในช่วง Morning Share ของเราในวันนี้นะคะ ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ส่งภาพมาแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวกับเรา แต่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนบ้างเนี่ย ก็คงต้องติดตามกันเอาเอง และหากว่าท่านผู้ชมคนใดนะคะ อยากจะส่งภาพมาแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวกับเรา ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอนะคะ ก็สามารถส่งมาได้ที่ www.facebook นะคะ แล้วคลิกเข้าไปที่รายการ Asia Morning นะคะ กดไลค์หนึ่งทีแล้วก็ส่งภาพมาเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นทาง asiamorning.ipm@gmail.com ก็ได้ค่ะ
ตื่นแต่เช้ามาด้วยความมั่นใจ ในวันนี้ฉันต้องเดินทางไกล แบกกระเป๋าแล้วก็ก้าวเดินไปแบบสบาย มองทางขวาก็ไม่เห็นมีใคร มองทางซ้ายก็ยังดูเดียวดาย มีแค่นี้ฉันก็ยังพอใจและสบาย yeah.
บนถนนเส้นทางดูยาวไกล แดดก็ร้อนจนกายแทบละลาย บอกตัวเองว่าฉันไม่เป็นไรเราสบาย เคยมีเธอที่ร่วม
เรียกได้ว่าวันนี้คงจะหมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการ Asia Morning นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Dreaming, I'm always dreaming.